กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผม Shades SPD นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็พอดีว่า ไปต่างจังหวัดนะครับทำให้ไม่ได้ทำคลิปมาเท่าไหร่นะครับโอเค ระหว่างนั้นนะครับคือเราก็ได้ซื้อชุดใหม่นะครับ แล้วก็ซื้อเอ่อที่ขี่ใหม่นะครับที่ที่นั่งใหม่นะแล้วก็ skin ใหม่ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเอเชียแพนเทียมนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ นะครับเออ คือระหว่างที่เราไม่อยู่เนี่ยก็คือมันจะมีของใหม่มานะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดลูกใหม่นะครับแล้วอีกอนาคตก็จะเป็นชุด มีคิตตี้นะฮะรถคิตตี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะเรามาดูในทางด้านของเอเชียแพนเทียมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถเอเชียแพนเทียมนะครับหรือว่า Lambogini นะครับก็ Lambogini นี้นะครับก็จะเป็น skin นะครับสำหรับของหยุนไห่นะครับนี่ ก็จะเป็นเอเชียนคัพนะครับก็ซื้อไว้เถอะนะครับเพราะว่าใน รอบนี้นะคือ เหมือนแมคลาเรนมันจะ นี่นะครับแม็กแมคลาเรนเนี่ยมันจะไม่มีสัญลักษณ์เอเชียนะครับ เห็นไหมมันจะไม่มีสัญลักษณ์ของเอเชียนะครับ เออนะแต่ว่าทางด้านของปีนี้นะครับได้สัญลักษณ์มาด้วยนะครับเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนะครับเป็น Lambogini นะครับของยุนไห่นั่นเองนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนในปีนี้นะครับไม่รู้ว่า ใครจะได้เป็นแชมป์นะครับก็ต้องมารอดูกันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะว่าใครจะได้ รับนะฮะ ออกแบบ skin โคนิเซกนะครับต้องมารอดูกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะหลังจากที่ไม่ค่อยได้เล่นเอ่อ Lambogini มานานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับ skin ใหม่ นี่ ค่อนข้างที่เท่นะสีแดงนะครับแล้วก็ เอ่อแต่ว่ารถในเกม Speeddrifter เนี่ยสีแดงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับมันอาจจะดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ มา โอ้ยเราลืมเปิดเสียง เปิดเสียงอีกเปิดเสียงอีกโอเค อันนี้เราต่อให้เขาเฉยๆนะ อ๋อ ไปฮะ เว้ย โอ้โห เต็มกราฟ ให้ทายนะ ได้เวลาเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสี่สองอ่ะ ไปฮะ แล้วจะ <laughs> เฮ้ย ลืมใช้ไปเลย เออ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่แค่วอร์มเฉยๆ แค่วอร์ม อะไรฮะ มาครับ เรามาในด่านเดิมแล้วกันนะ สำหรับด่าน Dragon Gate นะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับ จะ จะโชว์ฟอร์มให้น้องๆได้เห็นกันหรือเปล่านะ ไปฮะ ปึ๊บ โอ้โห ไป What the What <laughs> สี่แปดได้อยู่ อืม ไม่ค่อยชินเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ฮ่า มาครับ ไฮเวย์วัน ไม่ได้เล่นนานแล้ว สวย ว้าย ก็ยังโอเค ไม่ได้เล่นนาน มาในด่านนี้นะครับ ด่านท้ายละที่เราจะเล่นกันในวันนี้ W C W ไป การที่เราเล่นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นี่ เราต้องแบบกดเบาๆนะ เอ้ย เห็นไหม แบบถ้าเรากดหนักไปใช่ไหม มันก็แบบ แต่ว่าถ้าเรากดเบาไปมันก็ จะแบบกดไม่ติด หรือมันก็จะติดสองครั้งอะไรเงี้ย ดูดิ พอเรากดเบาไปมันก็ไม่ได้อีก อ้าย เฮ้ย เน็ตเป็นอะไร ที่เรากดไม่ค่อยติดก็คือเน็ตนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Lambogini สีแดงนะครับสำหรับ skin ของยุนหายเนาะตอนนี้ก็ ราคาก็ถูกอยู่นะเก้าร้อยกว่าเพชรนะครับก็ไปรีบจับจองกันแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มี Lambogini ก็ สามารถไปเปิดได้นะครับก็ราคาอยู่ประมาณ เก้าพัน เพชรแหละนะครับก็ส่วนนี้ผม Shades SPD ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย